สวัสดีค่ะโอ้
ครับ
ก
Good morning, Mr. O speaking. <laughs> มากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
9 โมง
9 โมง
9 โมง
อุ้ย
9 โมง
เร็วมาก
บ้านไกลบ้านไกล
มาไกลเหรอครับผม
บ้านไกล
เอาบ้านไกลมา
ใกล้
เอาบ้านใกล้ ตายแล้วสมอง ขอโทษทีครับอันนี้ก็เช้าเกินแล้วก็อาจจะอองๆบ้างวันนี้ถ้าพูดอะไรอองๆไปก็ ช่างมันแล้วกันนะครับผม
เหมือนกัน
เหมือนกันก็วันนี้ก็อองๆไปด้วยกันนะ ปกติผมไม่ใช่คนตื่นเช้าเหมือนกัน
อื
อยากรู้ว่าแบบใครมาไกลสุดบ้างครับมีใครคิดว่าแบบมาไกลสุดบ้าง
ม ไม่กล้าพูดเลย
Who came here from the farthest? Where? From where? China. Oh, China. It's really far. Land of the dragon. Yes. And who thinks came farther further than China? Raise your hands. Oh, okay. So maybe the ones who furthest today is from China. I love you, China. <laughs> สวัสดีคนที่เพิ่งมาด้วยนะครับ <laughs> ก็ อะไรดีล่ะ คือโอมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะทุกคน ชวนคุยได้ชวนคุยได้ ไหนไหนมีคนใครมาหาโอมครั้งแรกบ้างครับ อุ๊ย
มาครั้งแรกเหรอ
จริงเหรอครั้งแรกเลยเหรอครับ
มาครั้งแรกเหรอ
อันนี้ไม่น่าใช่ละ แปลกๆนะครับผม
มาครั้งแรกครั้งแรก
แล้ว ไม่เคยเจอใกล้ๆขนาดนี้ งาน charity อ๋อเจอไกลๆใช่ไหมได้ครับผม อันนี้ใกล้พอนะครับ
ครั้งแรกของเดือนนี้เราไป
อุ้ยโอ้ใช่ครั้งแรกของเดือนนี้
ใกล้ อีกไหมอีกไหม
อ๋อใกล้
โอเคได้ครับผม คืออันนี้พี่รังเกียจผมหรือเปล่า อ๋อ ได้ครับผมแล้วถ้าแบบผมไม่ต้องการ space นะครับ
โอ้ย
ได้ใช่ไหม เพราะไม่ใช่อะไรสายตาสั้น ล้อเล่นนะครับผมก็อยากอยู่ใกล้ๆกับทุกคนด้วยนะครับผมนี่มีที่ตรงกลางด้วยสามารถเดินมาได้สวัสดีครับขันชาติหน้าขอให้ได้เจอกันอีกนะครับผม
โอ้ย อืม สาธุ
นะสาธุนะครับผม ก็ ชาติหน้าอาจจะเกิดเป็นหมาหรือเปล่า
โอ้ย
ก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะหมาน่ารักใช่ไหม หมาอะไรนะครับ หมาของใคร ของทุกคนครับ
อืม เอ้ย
ขอเป็นหมาของทุกคนได้ไหม
ได
ได้นะขอบคุณครับ
้
ก็ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วม บริจาคสิ่งของต่างๆนะครับ ให้กับ เด็กเล็กเด็กน้อยนะครับผมผู้ที่แบบไม่ค่อยได้มีโอกาสเหมือนพวกเราเนาะ เป็นสิ่งดีๆเป็นสิ่งที่มงคลนะครับ แล้วก็ สำหรับนอกจากสิ่งของแล้วก็ยังมียอด donate มาด้วยนะครับผมอันนี้ เราสามารถแจ้งยอดได้ใช่ไหมครับพี่ ก็ ยอด donate นะครับที่จบที่ 15,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นยอดที่เยอะมากนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม น่ารักมากผมส่วนตัวก็ donate ส่วนตัวด้วยเหมือนกันนะครับผมก็รวมอยู่ในยอดนั้นแหละ <laughs> ก็ร่วมกันทำบุญนะครับผม โอเค อันนี้เรามอบของเลยไหมครับ เดี๋ยวขอแบบถ่ายรูปมอบของให้เป็นแบบกิจลักษณะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกับทุกคน
ได้ครับ
ยาวๆเลยนะครับผม
ได้ครับ
ให้คุ้มค่ากับที่ทุกคน มาไกลกันขนาดนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ไม่มีพิธีกรนะครับผมแล้วก็พูดไม่เก่งด้วย อยากให้ทุกคนเป็นคนคุยถามอะไรก็ถามโพ่งมาได้เลยนะครับผม
เก่งแล้ว
ได้เลยชอบมีคนพูดแทรก
ขอบคุณ อ๋อ
อยากโดนพูดแทรก
เลยเหรอ
เพราะว่านั่นแหละคิดไม่ค่อยออกนะครับ ครับ ได้
เอ้ยดี
อืม ทำไมหรอ ใกล้มาก ไม่เป็นไรชอบใกล้ๆครับผมชอบใกล้ๆจะได้มองหน้าชัดนะครับ
อืม
อะไรนะ
ขอเอียงขอเอียง
คอเอียงอ๋อพี่นั่งคอเอียงครับขอโทษ พอดี โทษทีขอโทษทีเดี๋ยวอยู่ประมาณนี้ก็ได้เนาะ
เออ
นะครับผม แล้วก็เมื่อวานไปงานเดินแบบมา กับพี่จิมมี่นะครับผม
อืม อื
ทำไมต้องหึงล่ะ
ม เอาไม่อะไรไม่มีอะไร
แค่พูดว่าไปกับพี่จิมมี่เอง
อ่า
เห็นไปกันสี่คนไม่ใช่หรอเห็นไปกันสี่คนไม่ใช่หรอทำไมพูดคนเดียว
ครับ อ๋อไปกับพี่เจมส์ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆด้วย
เออ เออ เออ
ไม่ได้ลืม
ไม่ได้ลืมโอเค
คือแบบเราไปคนละ section ไงโอกับพี่จิมไปเดินแบบ
อ่า อ่า
จริงๆกับพี่เจมส์ไปร่วมงาน
อ่า
ไม่ได้ ไม่ใช่คือตั้งใจจะพูดชื่ออยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้ อย่าใส่ร้ายกันอีก อืมนะครับผม ก็ ชอบครับผม
ชอบงานเดินแบบ
ชอบงาน
ชอบการเดินแบบครับผม
อ๋อ
แล้วก็
แล้วก็
ชอบงานด้วยครับผม
อ่าแล้วก็
ชอบอะไรนะครับ คนเหรอครับชอบครับผม คนดูที่ไปดู
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ชอบคนจัดงานด้วย
อ๋อแล้วก็
แล้วก็ชอบ คน คิดชุดด้วยครับผมสไตลิสต์เก่งพี่เจมีเจมส์นะครับ
อ่าแล้วก็แล้วก็
ใช่
แล้วก็
นี่ผมหลบจะไม่รู้จะหลบยังไง คือผมต้องพูดชื่อทุกคนบนโลกนี้แล้วนะ
เออ
นะครับ ก็ มีใครเห็นผมเดินแบบบ้างไหมครับเมื่อวานเห็นใช่ไหม
เห็นเห็นเห็น
ไปงานมาหรือเปล่าครับเมื่อวาน จริงเหรอเห็นบนจอใช่ไหม เห็นใกล้ๆเลยอ๋อ โอบกับใครครับ คนนั้นคือ เสื้อสีขาว
เสื้อสีขาว
สีขาวเต็มเลยเนี่ย
ไม่เมื่อวานนี้
สีขาวเมื่อวานเหรอ ใครอ่ะพี่เจมส์สุเหรอ อ๋อผมบอกพี่เจมส์สุใช่ไหมอ๋อก็
เออ
พี่ชายน้องชายที่แบบรักกันดีครับผม
อ๋อ
เจมส์สุ นับถือ รักครับผมน้องริวจินใช่ไหมน้องริวจินก็
เออ
น่ารักเพิ่งเข้ามาใหม่น่ารักนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเจ้าตัวจะน้อยใจนะครับผมก็เดี๋ยว ไม่ถ้วนครับมีเพิ่มมานิดนึงด้วย เปิดไหมตรงนี้ ขออนุญาตเปิดยอดเขาจะได้เขียนนะครับผม อุ้ย
อืม
ใจเย็นนะครับพี่ไอซ์ผมรีบให้ที่สุดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ ไหนนะครับอ๋อ ตามนี้เลยครับ ใช่ โอเคครับต่อถึงเรื่องไหนแล้วนะ เรื่อง เดินแบบ
นั่งเดินแบบ
เรื่องพี่จิมอ๋อเดี๋ยวเขาน้อยใจพูดถึงแต่คนอื่นใช่ไหม
เออ อืมอืม
อ๋อนะครับผมเมื่อวานพี่จิมมี่หล่อมากเลยนะครับ
เอ้ย
ทุกคนก็บอกว่าพี่จิมหล่อเหมือนกัน
อ่ะใช่ใช่ใช่ก็หล่อไง
อ๋อเหรอ หืม
โอมก็หล่อใช
ผมก็หล่อแล้วโอ้ขอบคุณครั่บ จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง
โอ้ยขอบคุณครับ เดี๋ยวรอโพสต์รูป นะครับ ชอบรูปเมื่อวานเหมือนกันแบบ ชอบแบบความเสื้อยาวๆมากเลยแล้วแบบมันเดินแล้วมันกรุยกราย
อืม
จริงเหรอเสื้อคุณ
ใช่
แล้วผมก็ชมตัวเองด้วยขอโทษอุตส่าห์ลงเองแล้วก็ชมเอง
ให้น้องโอมนะครับก็สุขสมความปรารถนานะครับไร้ความทุกข์ไร้ความกังวลนะครับแล้วก็ขอให้มีการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญเวลาเหนื่อยเวลาท้อก็มีแฟนคลับทุกคนนะครับคอยให้พลังใจในการที่ให้น้องโอมต่อสู้ในการทำงานในวงการบันเทิงต่อไปแล้วก็สำเร็จทุกๆเส้นทางเลือกที่น้องโอมเลือกนะครับขอบคุณนะครับ
สาธุ
ขอบคุณเช่นกันนะครับผมก็ หวังว่าปีหน้าก็อาจจะมาที่นี่อีกนะครับผมขอให้ต้องมาแน่นอนนะครับผมมาแน่นอนนะครับผมก็ อยากที่จะให้เกิดประโยชน์กับน้องๆให้มากที่สุดนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับเจอกันนะครับ โอเคครับผม
อ่า
ก็อย่างที่พี่เขาบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะ ร่วมบริจาคน้อยหรือมาก ยอดโดน้อยหรือมากเท่าไหร่อ่ะ ทุกอย่างคือการทำดีหมดนะครับผมไม่ว่าจะ โดเนท20 บาท100หรือว่าแบบเป็นพันอะไรเงี้ยก็ ทุกอย่างคือสิ่งที่ดีหมดนะครับผมเป็นกรรมดีแค่เรามีเจตนาที่ดีปุ๊บ ก็คิดว่าน่าจะทำอะไร ให้โลกมันดีขึ้น ได้ ทำไมคำพูดมันดูเหมือน <laughs> มาประเทศเลยเหรอ <laughs> ไม่ปกติไม่ใช่คนแบบนี้นะครับผมแต่ว่า ก็ขอให้วันนี้ทุกคนอิ่มบุญกันนะครับผม สัปดาห์อนุโมทนาสาธุกันทุกคนนะคร
คั่ะธุ
บ แล้วก็ วันนี้นะครับวันนี้วันที่1วันแรงงานก็ <laughs> จริงๆอ๋อพรุ่งนี้
วันหวยออก เอาดี
นะครับผม
ขอเร่งหน่อย
ใครเล่นหวยมั้งครับ ขอเลขเหรอ2 ตัว 3 ตัว
หกตัว
6 ตัว
หก
นี่จะหวังรวยเอาที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
เออ ใช่
อ๋อ6 ตัว
ชูชู
อ๋ออย่าพูดใช่ไหม
อืม
โหยผม โหแล้วผมก็ไม่ค่อยมีดวงเรื่องหวยซะด้วยสิ อืม ได้ครับ แต่ว่ามันมี5 นิ้วนะพี่เราจะทำได้เหรอ อ๋ออันนี้คือ1 2 3 4 5 6 7 8
อ่า
เก้า
9
เออ
แล้วก็ 0 10ไม่น่ามี10 น่าจะเป็น2เลขแล้วนะครับ โอเค ผมจะทำมือตามความรู้สึกแล้วกันผมจะไม่คิดเลขในหัวนะโอเค <laughs> ทุกคนจริงจังกับการเล่นหวยมากๆอ่ะมันรู้เลยอ่ะเดี๋ยวโอเค1 2 3พอแล้วครับ ก็3 ตัวเหรอเอาได้อีกเหรอ เอา6 ตัวใช่ไหม โอเคงั้นเมื่อกี้ขอทิ้งได้ไหมขอทิ้ง โอเคจบไปแล้วจบไปแล้วขอใหม่อีกรอบหนึ่ง อีกล็อตหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้อาจจะ3
อีกล็อตหนึ่ง
ตัวอันนี้ขอ6 ตัว <laughs> ได้นะครับผมสรุปไม่ถูกสักอันเลยนะ โอเคนะครับ ก็โอ้ยสวัสดีคนที่เพิ่งมาใหม่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ มาถูกจังหวะมาก กำลังใบ้หวยนะครับกำลังใบ้หวย ยูน่าจะชอบนะเนี่ยใช่ไหม โอเค ขอใบ้แล้วนะ ใบ้แล้วนะ จะใบ้แล้วนะ โอเคนะครับ โอเค หกตัวนะหกตัวนะโอเค
อืม
อื ม
เราไปสุ่มๆกันเอาเองนะครับผมชูเลขอะไรไปก็ไม่รู้ในหัวเหมือนกัน <laughs> ชูไปมั่วๆนะครับผม
โอ้ย
พูดได้ไหม ถามได้พูดได้ครับผม ก็สนุกดีครับเล่นน้ำ จอยๆออกวันเดียวครับผม
อ่า
จบเลยครับ ไม่มีอีกแล้วครับ เพราะเหนื่อยครับผมแก่แล้ว
อ๋อ
อ่อมมากนะครับผม อ่อมจริงๆ หมายถึงว่าอายุก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าแบบ เออ นิสัยอ่อมแก่อะชอบอยู่ห้องอะไรเงี้ย เหมือนใครเหรอเหมือนพี่ออฟใช่
อ๋อ อ๋อ
พี่ออฟไม่ค่อยเล่นนะครับผมไม่ค่อยออกข้างนอก
อืม
ผมก็ <coughs> เหมือนกันนะครับผมไม่ค่อยชอบเที่ยวเที่ยวก็เที่ยวครั้งเดียวแล้วก็พักผ่อนยาวๆนะครับผม
อ๋อเที่ยวคนเดียว
วันเดียวก็เกินพอแล้ว <laughs> นะครับ ถ้าไปเราถามมีอะไรจะแซวหรือเปล่าเนี่ย
เห็น
อ๋อ
เล่นน้ำฉ่ำเลย
เล่นน้ำฉ่ำนะครับผม
กับคนนั้น
กับคนนั้น ผมว่าผมก็ไปหลายคนอยู่แล้วนะ
อุ๊ยหลายคน
นี่ ก็ฉ่ำๆนะครับฉ่ำๆพอประมาณพอนะครับผม
สาว
อ่า
ก็ สนุกดีนะครับผมแล้วทุกคนได้ไปเที่ยวสงกรานต์กันมาบ้างหรือเปล่าครับ ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ไปไม่ได้นอนด้วย
ไม่ได้นอน ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่ได้นอนเลย ถ่ายทวิตฉ่ำเลยถ่ายทวิตฉ่ำเลย
อ๋อ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ออกทุกวัน
เออ
สงกรานต์ของสาววาย <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม
เออ
อ่าไม่ได้นอนกันเลยใช่ไหมครับ
อืมไม่ได้นอนเลย
เช้าทุกวัน หืม เข้าใจเรื่องละ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็พวกผมเที่ยวเที่ยวเผื่อทุกคนแล้วกันนะครับผม
อืม
อืม <laughs> เออแต่ ไม่มีอะไรให้ตามว่าไม่มีอะไรสักหน่อย
ไม่มี
ไม่มีอะไรซะหน่อย
ไม่มีอะไรนะหน่อย
ไม่มี
ไม่มี
ครับผม ก็อะไรประมาณนั้น <laughs> อืม แต่คิดว่าถ้าเอาจริงๆสงกรานต์ก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนหลายๆคนรู้จักกับเซลล์ได้เหมือนกัน <laughs> หมายถึงว่าก็คนก็ แอบพูดถึงนิดนึง <laughs> ก็
อืม
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่แบบได้เจอคนหลายๆคนมากขึ้นนะครับได้เจอคนหน้าใหม่เยอะแยะเลย
อืม
นะครับคนรู้จักเราเพิ่มแล้วก็ดีใจนะครับ เออ นิยายไม่ได้อ่านใช่ไหมครับ อืม ครับ <laughs> จริงๆแอบอยากให้รู้เองในซีรีส์เลย แต่อยากรู้ไหมคือถ้า <laughs> คือกลัวแบบพี่รู้แล้วแบบมันจะไปแบบ
spoil
ทำลายความคาดหวังไง
ไม่
อ๋อเหรอ อืม ก็เท่าที่เห็นว่ารามินจะเป็นตัวร้ายใช่ไหม แต่ว่าเพทายอ่ะเขาไม่ได้ร้าย แต่เขาอยู่เพราะเขารักครับ
โอ้ย
เขาอาจจะอยู่กับคนรักแต่ว่า <laughs> เขาไม่ใช่ แบบคนคิดร้ายครับ
อืม
ก็ บอกแค่นี้แล้วกันนะครับผม
อืม
ไป ให้ทุกคนไป ค้นหากันเอาในซีรีส์แล้วกันนะครับผมหรือถ้าใครรอไม่ไหวก็อ่านนิยายก็ได้แต่ว่าเราดูซีรีส์เถอะ
อืมรอดูรอดู
อีกนิดเดียวก็จะได้ดูแล้วนะครับผม
อ่านไปแล้ว
เดี๋ยวรอดู
อ่านตั้งแต่เขายังไม่ปิดตอนเลย
อะไรนะครับ
อ่านตั้งแต่เขายังไม่ปิดตอนตั้งแต่ Line Up 2022ตอนนั้น
อ่า อ๋ออุ๊ยแสดงว่าอ่านมานานแล้ว
ใช่อ่านนานแล้วแล้วก็
อุ๊ย ตัวจริงนะครับเนี่ยอยากรู้อะไรถามพี่คนนี้พี่คนนี้นะครับ <laughs> อืม นะครับมีซีนไหนที่แบบชอบอีกไหมครับสำหรับข้ามฟ้า EP 0 Documentary
อืม
Hi bye เหรอ Hi bye
<laughs> หายบาย
เป็น
หายบาย
benefit นะครับ
เบเนฟิต
benefit ในการมาทำบุญนะครับ
<laughs>
นะครับนอกจากอิ่มบุญแล้วยังได้อิ่ม benefit ด้วยนะฮะ
อ่า
ก็ โอเค ก็ ohmkrit ก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาวันนี้มากๆเลยแล้วก็คนที่มาไม่ได้ด้วยนะครับผม แค่ส่งใจมา ก็พอแล้ว ก็อยากที่จะให้รับรู้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คุยกันเราจะไม่ได้ interact กันในชีวิตจริง หรือว่าในโลกออนไลน์แต่ว่าโอม รับรู้ถึงแล้วก็รู้สึกได้ถึงความรักที่ทุกคนให้โอมมาตลอดนะครับผม ส่องตลอดอยู่แล้วแหละแท็กอ่ะ <laughs> เห็นอยู่แล้ว นะครับผมเห็นอยู่แล้วน่ารักมากนะครับผมน่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่ตามออกมานานแล้ว หรือว่าเพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่เดือน ไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่วัน ก็อมชื่นชมแล้วก็ appreciate ความรักที่ทุกคนให้โอมมาทุกอนูเลยนะครับผมแบบทุกคนน่ารักกันมากๆ ขอบคุณที่ยอมให้โอมไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกคนนะครับผม แล้วก็ทุกคนเป็นส่วนที่ดีมากๆในชีวิตโอมนะครับอยากจะขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ รักนะ
รักเหมือนกันนะ
รักมากๆเลย
รักมากกว่า
รักมากกว่าแหละ
รักมากมากที่สุด
เอ้ยรักมากมากมาก
ไม่มีใครยอมใคร <laughs> ดีแล้วนะครับผม โอมรักทุกคนมากๆเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนรักกันมากๆนะครับผม ไม่ต้องรักมากๆก็ได้ แต่ว่ารักตัวเองเยอะๆนะครับ ได้เลยครับผม รักกันเยอะๆนะ อย่าตีกันนะ <laughs> เอาเล่นไม่มีใครตีกันหรอกเอาน่ารักกันขนาดนี้ แล้วก็ถ้าโพส